สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Nio อี เอส แปด นะ วันนี้นะ เราจะเช็คดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหน เราจะใช้กล่องกล้วยเอาใส่ในรถนะ แล้วก็วัดดูว่ามันใส่ได้กี่กล่อง แล้วก็คันนี้นะ ผมจะเรียก เอส ยู วี นะ คันอื่นนี่เช่น Ioniq ห้าเขาก็จะเรียก SUV แต่มันไม่ใช่เป็น SUV SUV มันจะต้องใหญ่ เนี่ย ผม ร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะแล้วดูสิว่ารถมันใหญ่แค่ไหนอะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ เราจะเอาช่วงล่างลงหน่อย มันมี air suspension นะ แล้วก็รถคันนี้มันมีฟีเจอร์ หนึ่งชื่อ easy loading เรากด easy loading มันก็จะทำให้ช่วงล่างลงและรถมันจะต่ำกว่านี้ เพราะที่มันสูงนะนะ แต่ว่าถ้าเราจะของเข้าหรือว่าออก ถ้าเราให้มันลงหน่อย มันก็จะได้ ขนเข้าไปง่ายดี เดี๋ยวแป๊บเดียว นั่น พร้อมแล้ว แล้วคนก็อยากจะรู้ว่า ข้างหน้าเนี่ยมันมีที่เยอะแค่ไหนนะ กับคันนี้นะมันแปลกๆนะนะ มันมี เนี่ยมันมีฝาที่นี่นะ เราก็ต้อง เออ งัดงัดเข้าเปิดนี่นะโอเคเปิดฝา แล้วก็มันมีที่ดึงเนี่ยนะดึงอันนี้ อ่าเปิดแล้วข้างหน้า โอเคแล้วข้างหน้านี่ก็เป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้ใส่อย่างนี้ hmm huh next อี วี power source แล้วก็ที่นี่ก็เนี่ยอันนี้คงจะเป็น junction junction box นะ มีสายสีส้มเข้าไปเต็มเลยเนี่ย แล้วอันนี้เป็นมันก็เป็น all wheel drive ก็น่าจะมีมอเตอร์อยู่ข้างล่างเอ้ยอ๋อผมเห็นว่ามัน อันนี้มันคงจะเป็นโฟมที่ กันไม่ให้เสียงออกมาอ๋อโอเค แล้วก็เออ อันนี้ นี่ถ้าสูงเข้าไปนะ ทุกคนเห็นไหม มันสั่นนะ ก็แปลว่าใช่มันเป็นแอร์ที่สั่น คันนี้มันมี heat pump อะแต่ว่า มันไม่ค่อยมีที่ไว้ของนะข้างหน้าเนี่ย แล้วผมก็ได้ถาม NIO นะ ขอยืมหกเบาะได้ไหม และเขาก็มีหกเบาะ เพราะว่ามันจะมีที่มากสุดแล้วนะ เนี่ยเบาะนี่นะเราสามารถที่จะ เอ่อเลื่อนไปได้ข้างหน้าอุ๊เฮ้ยข้างหน้าไหนเนี่ย อ๋อโอเคมันล็อกที่นี่โอเคล็อกที่นี่ แล้วก็เราก็เอนได้ โอ้โห สบายอ่ะ อืม นี่เฮ้ย ทำไมมัน มันมันลงไม่ได้อะโอเค แค่นี้ มันก็จะ โอเค ก็ไม่เป็นไร ใช้ได้ โอ้สบาย ที่นี่ก็มีสามแถวแล้วนะ อันนี้เป็น หกเบาะอ่ะ เพราะผมก็คงต้องนับดูว่า โอเค ถ้าเรา เอาเบาะขึ้นอย่างเงี้ย ตั้งไว้ แล้วเราจะใส่ได้เยอะแค่ไหน แล้วก็ค่อยพับเบาะข้างหลังสุด แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็พับข้างหน้าด้วยสุดท้าย แล้วผมก็ได้ยินนะว่าคันนี้มันมี kick sensor นะ แต่ว่า เออ โอ้โอ้โอ้ work เลยโอเค บางทีนี่ต้องเตะเตะไปเตะมากว่ามันจะ work เลยอืม ถ้ามันโหมดนี้ก็ไม่ค่อยมีที่นะ มีที่นะนิดหน่อย แล้วก็ฝั่งนี้ก็มี สิบสอง โวลต์ เอ่อแล้วอันนี้ฝานี่มันเปิดได้ เฮ้ยโอ้เอาออกได้ไหมเนี่ย เออ ไม่แน่ใจนะว่าออกได้ไหม โอเคช่างมัน แล้วก็ ใต้นี้ก็มีครัวอีกนิดหน่อย เออ นี่คืออะไรอ่ะ อ่ะไว้ที่เดิม อันนี้คงใช้ไม่ได้หรอก ที่ใต้นั่นแหละ ก็มีแค่นี้อ่ะ เทสแรกนี่ก็ เอ้ยไม่รู้ work ไหม อ่ะต้องกดอ๋อ work โอเค ดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนนะ ถ้าสามเบาะเอ้ยสามแถวนี้ขึ้นนี่ก็มีที่แค่สามกล่อง ก็ไม่ต้องหวังแล้วว่ามันจะมีที่เยอะ ถ้าโหมดอย่างนี้ แต่ถ้าเราพับเบาะนะ มันก็จะมีที่เยอะขึ้นเลย แต่ว่าเบาะข้างหน้าเนี่ยเราจะปรับยังไง แล้วคันนี้อ่ะถ้าเราเดี๋ยวเราเช็คนะถ้าเราเอาเบาะ ไหลเข้าไปหลังสุดเลย มันมีที่เยอะมากเลยเนี่ย เหมือนไอโอนิกห้าแล้วก็เบาะข้างหน้านี่ผมก็ได้ปรับสำหรับผมจะนั่งขับนะ ก็แปลว่า เรามีที่มากกว่านี้เราเราน่าจะขยับไปข้างหน้าหรือถ้าเราขยับไปหน้าสุดนะ แล้วก็ไหลไปให้มันคลิก มันล็อกที่นี่ เออ ขนาดอย่างนี้ก็ยังใช้ได้เลยเนี่ยฮะ แล้วก็น่าจะ ปรับให้มันเป็นถ้าเรามีที่มากสุดนะข้างหลังโอเคถ้าแล้วก็ ถ้าเอ็นลองลองลองให้มันล็อก เนี่ยโอเคใช้อย่างนี้ รอบที่สองนะ ผมจะให้ดูนะว่า เรายัดใส่ยังไงเนี่ย เนี่ย ขึ้นไปถึงหลังคาเลยนะเรียงเต็มเลยนะข้างล่างนี่ก็มีที่ไว้ หนึ่งกล่องแล้วนะเนี่ย ระหว่าง เบาะกับนะแล้วก็ข้างหลังนี่มันใส่ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วผมพยายามจะย้ายไปย้ายมาก็เป็นแค่นี้นะ one
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
สิบห้าสิบหก สิบหก กล่องเลยนะ โคตรเยอะเลยอะถ้าเทียบกับคันอื่นนะ Model X หรือว่า Ioniq ห้านี่มันก็ใส่ได้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด กล่องแล้วนะ อันนี้ สิบหกอ่ะ โอเค ถึงแม้ว่าเราขยับ ไปข้างหลังนิดหน่อยนะ มันก็ยังจะมีที่ มากกว่า สิบสอง สิบสามนะ สิบหกอ่ะปัดโทบางคันนี่นะ สิบหก กล่องนี่ทั้งรถเลยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะพับเบาะแล้วก็ลองอีกทีหนึ่ง แล้วตรงนี้นะถ้าเรา ได้พับเบาะอย่างเงี้ย เอ่อหกเบาะนะมันจะมีที่ระหว่างเบาะนี่นะ แต่ว่า กับกล่องกล้วยนี่เราเอากล่องกล้วยยัดใส่ไม่ได้มันไม่มีที่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องธรรมดานี่ก็อาจจะเอากระเป๋าเอาอะไรก็ได้มาใส่มันนี่ได้แต่ว่า กับ test นี้นี่มันใส่ไม่ได้เลยนอกจากถ้าเราจะเอากล่องกล้วยแล้วก็ ตัดสองชิ้นแล้วก็เอายัดใส่นี่ก็ได้ <laughs> รอบที่สามนะ จะดูนะว่าเราปิดประตู ทุกทีแล้วนะแล้วก็ เช็คข้างหน้า เราก็นั่งได้นะ มีที่อยู่นะ กล่องมันก็ไม่ค่อยโผล่มาเยอะนะเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วก็ ข้างหลังนี่ก็เป็นอย่างเงี้ยนะ เต็มเลยยัดเต็มที่เลย ครั้งนี้นี่โอเค ก็เอ้ย อ่ามันก็ ยากหน่อยเราก็ต้องพยายามเรียงให้มันดีที่สุด แล้วก็ ฝั่งนี้นี่ เออโอ้ยโอ้โอเค มัน มันเปิดยากหน่อยแต่ว่าช่างมันแล้วก็ปิดไว้แต่ว่า ปิดได้ As usual, let's turn up the pitch and start.
Counting. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, Twenty-nine, thirty.
สามสิบเอ็ด สามสิบสองปัดโทสามสิบสองกล่องแล้วนะ <laughs> มากกว่า Model X ห้าเบาะอันอันนั้นเป็น ห้าเบาะนะอันนี้เป็น หก เบาะแล้วเนี่ย เราคิดดูสิ ถ้าเรามีแบบนี้ที่เป็น ห้า เบาะมันจะมีที่เยอะแค่ไหนอะ <laughs> เนี่ย อี เอส แปด น่ะมีที่โคตรเยอะเลย สามสิบสอง กล่องเลยอ่ะฮะฮะก็แปลว่า Model X go home e-tron go home Ioniq ห้า go home คันนี้เป็น King of Space <laughs> โอเค นั้นเป็นแค่นี้ครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ